สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ แอ๊ะ แอ้ม Channel ของเราจะพาท่านผู้ชมมาบุกใจกลางเมืองกรุงนะครับ เหมือนดูดูเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงไงไม่รู้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ไปเรียกว่า ไปทำบุญกันดีกว่าเราจะไปที่วัดแขกกันนะครับ แต่เส้นทางที่มาในวันนี้นะฮะผมจะบอกว่าผมผ่านวัดแขกไปแล้วแต่ไม่สามารถที่จะ จอดหาที่จอดรถได้ ก็เลยมาจอดที่เนี่ยเขาเรียกว่าเซ็นทรัลสีลมมั้ง เอาว่าเดี๋ยว พอจอดรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราขึ้นแท็กซี่กันไปดีกว่าง่ายกว่านะครับไปกันเลยดีกว่าไป เราคิดว่าเราจะเดินไปดีไหมห่างจาก ตรงที่เรามาจอดรถไว้ประมาณหนึ่งกิโล ก็คิดว่า เราจะไม่เดินให้ฟองขึ้น เดี๋ยวเรามาเพิ่มพลังในการกินข้าวกันก่อนดีกว่าครับแล้วก็ แล้วเราค่อยไปต่อกันที่ วัด ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลากินข้าวกัน ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาถึงแล้วนะฮะผมมาถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หน้าวัด พระศรีมหาอุมาเทวีนะครับซึ่งเป็นวัดแขก สวยงามมาก มาครั้งแรกตื่นเต้นมากนะครับเดี๋ยวดูเลยครับ ดูข้างหน้าคนเยอะด้วยคนเยอะด้วยเดี๋ยวไปแอบดูเขาก่อนก่อนที่เราจะเดินเข้าไปเราไปแอบดูกันเขาทำอะไรกันแอบดูเนาะ นี่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในนี้เขาจะไหว้เหมือนพระไทยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเดินไปหาทางเข้าก่อน ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะฮะก็ไปทำพิธีไหว้มาแล้วแต่ว่าน่าเสียดายมากที่เขาไม่สามารถที่ให้เขาไปถ่ายข้างในได้แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือเราได้ถ่ายแค่ที่ข้างนอกนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้ว นะครับ วัดแขกเนี้ยผมได้ยิน แต่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเลยหรอกแต่ได้ยินมาคร่าวๆว่าน่าจะเป็นสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้ามั้งมั้งครับนะ ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ใครที่ไม่เคยมานะครับ ผมขอแนะนำได้เลยว่าถ้ามาปุ๊บเนี่ยต้องหาที่จอดรถ ที่อื่นเพราะว่าที่นี่ไม่มีที่จอดรถจริงๆครับ ก็บรรยากาศวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ อบอวลไปด้วยเหมือนแบบศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อะนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่อื่นอีก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยถึงคลิปนี้จะสั้นๆแต่ผมคิดว่า ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่ เพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ถ้ามาแล้วผมแนะนำนะครับซื้ออ่าเขาเรียกอะไรนะซื้อไหว้ครับ มาซื้อข้างในข้างในดีกว่าครับข้างนอกนี่ รู้กันรู้กัน แต่ว่าเราเจอกันครับผม แอ๊ะ แอ้ม Channel